สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอยู่กัน Jurassic วันนี้เราจะมาสร้าง Jurassic Park นะครับ เย้นะแต่ว่าทำไมเหรอเพราะว่าตอนนี้ผมสร้างน้ำตกกับสร้าง Visitor Center ไปแล้วนะครับ วางแผนไว้ก่อนเนี่ยมีการวางแผนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำรั้วนะครับ ขออนุญาตย้ายไปตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะก็คือตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วว้าคลิปนี้แค่สามนาทีมัน ไม่ใช่สามที่สองนาทีสี่สิบเอ็ดวิ my gosh เร็วมากสองนาทียี่สิบสี่วิ โอเคนะครับเป็นคลิปที่เร็วที่สุดที่เคยทำ speed build โอเคนะครับ ตรงนี้เราจะสร้างเป็นกรง Brachiosaurus ก่อนเนาะใช่นะครับ เราจะสร้างเป็นตรงกรง Brachiosaurus ก่อนอย่างเดียวนะครับ ในกรงบา Brachiosaurus ในกรงบาบา ในกรง Brachiosaurus นะแล้วก็จะมี Parasaurolophus แล้วก็ Gallimimus อยู่ด้วยนะครับ ตามในหนังเนาะมันก็โชว์ให้เราเห็นแหละว่ามีนะครับผม <laughs> ตรงนี้เป็น Visitor Center นะครับ ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อประประประตูประตูประประตู Jurassic Park นะครับโอเค โอเคได้แล้วได้แล้วประตู Jurassic Park เนี่ยสำสำเนียงเข้าไปด้วย ตรงนี้กำลังพยายามทำให้มันเหมือน Jurassic Park Shot Welcome to Jurassic Park มากที่สุดนะครับก็ โอเค ตอนนี้ขอสร้างต้นไม้ที่มันโชว์ให้เห็นก่อนว่ามันกินต้นไม้ เออไม่ใช่ มันกินใบไม้ ไม่ใช่กินต้นไม้ <laughs> โอเค มันก็สร้างเก้านัดเสริมเก้านัดนิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็สร้างเป็นป่านะตามในหนัง นะฮะ นี่อยู่ดีๆก็หน้าจอดำ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเรียก Brachiosaurus โอเค เหมือนไหม เหมือนในหนังเลยนะทุกคน มั้ง แต่ว่าผมเสียดายครับ ผมไม่มีเกาะโนบ้าใน ในอิสลาโนบ้าจริงๆเนาะ ผมมีแต่แบบของ อะไรจำไม่ประเทศไม่ได้ ออสเตรเลียไหม ไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ visitor center นะ พยายามทำให้มันเหมือนในหนังมากที่สุดเนาะ แต่ว่าตอนแรกจะทำคอนกรีตเป็นพื้นด้วย แต่ว่าทำไม่ได้นะ ก็เลยปิดคลิปแล้วครับ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยครับ